อ่าพิณโปร่งไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าหรือโปร่งธรรมดาก็ได้คือกัน นะอันนี้เป็นไม้หอมข้างหน้ามันนี่เป็นไม้หอมฮิโนจิ ไม้หอมฮิโนจินะครับ จากญี่ปุ่น ไม้หอมฮิโนจิจากญี่ปุ่น อ่าหรือไม้โล่งเล่ง ไม้ไส้เป็ดนะครับไส้เป็ดภาษาฝรั่งเอิ้น สีลองเบิ่งนะครับข้างหลังเป็นประดูข้างหลังเป็นไม้ประดู ไม้ประดูทั้งด้านหน้าด้านหลังคอเป็นเมเปิ้ลเป็นก็บอกเป็นแต้ดำนะครับเป็นก็บอกเป็นแต้ดำ สีลองเบิ่งว่าไม้ผู้นี้เขาบอกว่าเอามาเฮ็ดกีตาร์แล้วเสียงมันดี กีตาร์โปร่งเสียงดีกีตาร์โปร่งคลาสสิก เสียงดีนะครับ ลองเบิ่งว่าเสียงมันสิเป็นจังไดอันนี้ก็ใกล้แล้วแล้วยังลงสี นะครับลงเคลือบเงาบ่ลงสีหยังดอกเอาเป็นสีใหม่นี่ละ นะใส่เคลือบเงาไปเลยนะเคลือบเงายูรีเทนเราฟังเสียงมันว่าเสียงมันสิเป็นยังไงนะครับจากการสัมผัส จากการเคาะ มันก็ต่างกันอยู่ นะ อ่าเสียงมันก็ต่างกันอยู่แต่คิดว่ามันสิเสียงดีเติบอยู่นะครับอ่าไล่ไม่กา นะครับเลยแบบข้อตัวซ้อ สวยงามนะครับ ดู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 ข้อเป็นเมเปิล เดี๋ยวสิได้ฟังเสียงมันอีกจักสองสามหมื่นก็ได้ฟังเสียงให้เคลือบเงากัน นะครับถ้ามันเสียงดีรุ่นนี้ก็สิออกมา อีกหลายเติบนะครับรุ่นนี้สิมาหลายเติบอยู่ คาดว่า นะครับว่าไม้หลังนี่เป็นไม้ประดูอาจจะมีไม้อย่างอื่นอีกไม้หลังอาจจะเป็นไม้กิ้งขั้นอาจจะเป็นไม้อ่า พยุงก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าสิสั่งเอาอย่างใส่แต่ว่าสิเอานี่เฉยไอ้สิเอาไอ้ ฮิโนกิใส่ข้างหน้านะครับใส่ข้างหน้าอย่างสวยเลย นะครับใครสนใจก็สั่งจองก็ได้ตอนนี้ถ้าได้ตั้งราคา ราคามันสิอยู่ซ้ำไหนก็บ่ทันรู้จักนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงมันก่อนตั้งราคา นะครับ สิคาดว่าอยู่หลักหกเจ็ดพันนี่แหละประมาณนี้นะครับ